สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ คลิปนี้พาทุกท่านมาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคล วัตถุมงคลในคลิปนี้ครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่บ้านค่ายระยองครับ วัตถุมงคลที่กล่าวถึงก็คือเหรียญเจริญพรบนนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับจัดสร้างในปี ระบุนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่จริงๆแล้วจัดสร้างมาก่อนหน้านั้นนะครับ โดยที่ตอนท่านอายุครบ เก้าสิบห้า ปี ด้านบนระบุว่าเจริญพรนะฮะ ด้านล่างระบุว่าหลวงปู่ทิมอิสริโก นะครับ โดยเหรียญนี้เป็นเหรียญเจริญพรเนื้อเมฆพัตรนะฮะ เป็นเหรียญหล่อเนื้อเมฆพัตรนะครับ รายละเอียดนั้นจะไม่คมชัดเท่ากับเหรียญปกติทั่วไปที่เราเคยเห็นนะครับ มาดูด้านข้างของเนื้อเมฆพัตรองค์นี้นะฮะ เจริญพรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นมีรายละเอียดเหมือนกับเหรียญปกตินะครับ โดยด้านบนระบุว่าที่ระลึกในงานสร้างศาลาการประเรียน นะครับ ตรงกลางเป็นลักษณะของยันห้าอักขระ ด้านล่างระบุว่าวัดละหารไร่ระยอง นะครับ นี่คือเหรียญหล่อนะครับ เนื้อเมฆพัตรนะครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่บ้านค่ายระยองครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ